มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ คลิปนี้สำหรับร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายคนกำเงินสดมา แล้วมาให้ร้านค้าโอนเงินเติมเงินให้เนี่ยทำได้ไหมร้านค้าใหม่เยอะมากนะครับที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส เดี๋ยวผมสอนวิธีการสร้าง คิว อาร์ Code ให้ครับ วันนี้รัฐบาลสรุปตัวเลขร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ ตัวเลขกลมๆจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสนแปดหมื่น ร้านค้าด้วยกันนะครับ เป็นร้านค้าเดิมอยู่ที่ประมาณสักตัวเลขกลมๆก็คือ หนึ่งแสน ร้านค้า และเป็นร้านค้าใหม่มากถึง สี่แสน กว่าร้านค้า ยังมีร้านค้าอื่นๆที่รอตรวจสอบคุณสมบัติอยู่อีกประมาณ หนึ่งแสน และคาดว่าตัวเลขของร้านค้าที่ร่วมรายการน่าจะเกิน หกแสน ร้านค้าแล้วนะครับ ร้านค้าใหม่อาจจะยังไม่คุ้นเคยวิธีการใช้โครงการคนละครึ่ง ผมสอนให้แบบนี้นะครับ ต้นนะครับสำหรับร้านค้าคนละครึ่งพลัส เราใช้แอปถุงเงินที่คุณไปทำกับกรุงไทยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ และเวลาที่มีคนมาซื้อร้านค้าของคุณ มาซื้อของร้านค้าของคุณ ให้คุณไปที่แบนเนอร์ครับ คนละครึ่งพลัส คุณกดที่แบนเนอร์คนละครึ่งพลัสนะครับ พอกดกดเสร็จสับปั๊บอ่าให้คุณกดยอมรับเงื่อนไขต่างๆ พอคุณกดยอมรับเงื่อนไขต่างๆแล้ว มันจะส่งตรงไปที่หน้านี้ หน้านี้ก็คือการระบุจำนวนเงินนะครับ สมมุติว่าคุณขายข้าว ข้าวของคุณ คุณขายในราคา หกสิบ บาท คุณใส่เต็มจำนวนเลยนะครับ หกสิบ บาท คุณไม่ต้องไปลดราคาให้ครับ ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งสิ้น ตัวเลข หกสิบ บาทก็จะขึ้นมา แล้วจากนั้นกดไปที่ยืนยัน พอยืนยันเสร็จสับปั๊บ คิว อาร์ Code จะสร้างขึ้นมาทันทีนะครับ พอ คิว อาร์ Code สร้างขึ้นมาเห็นไหมครับ พอมี คิว อาร์ Code แล้วก็ตัวเลข หกสิบ ก็ให้ลูกค้าที่มาซื้อร้านของเราครับ สแกนได้เลย พอกดสแกนเสร็จสับปั๊บ ตัวเลขการทำรายการต่างๆ ก็จะดำเนินการต่อไปนี่ครับ ครับวิธีการง่ายมาก ครั้งแรกอาจจะยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวลองถามร้านข้างๆ หรือค่อยๆทำไป ค่อยๆสอนกันไป แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายคนตอนนี้เข้าใจผิดนะครับ ไปปริ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ไปแปะอยู่หน้าร้านไม่ได้นะครับ ต้องสร้าง คิว อาร์ Code แบบที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ สร้างใหม่ทุกครั้ง สมมุตินาง A มาซื้อข้าวของเรา หกสิบ บาท เราก็ทำตามขั้นตอนของเราสร้าง คิว อาร์ Code หกสิบ บาท ให้นาง A สแกน พอนาง A สแกนเสร็จสับปั๊บ เอานาย B นาย B มาซื้อข้าวอีก ข้าวของนาย B ราคา ห้าสิบ บาท ก็ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือสร้าง คิว อาร์ Code ห้าสิบ บาท ให้กับนาย B สแกนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งคน หนึ่งลูกค้าต่อ หนึ่ง สแกน ไม่ใช่ว่าสแกนแล้วมาติดหน้าร้าน แบบนั้นไม่ใช่นะครับ ที่สำคัญคนถามเข้ามาเยอะเลย เข้าใจคิดบวกว่าอาจจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่ไม่รู้วิธีการในการเติม G Wallet ในการมาซื้อของบ้านเรา แล้วก็กำเงินสดมา แล้วก็เอามาให้ร้านค้าบอกอช่วยเติมเงิน ให้หน่อยได้ไหมจะได้ซื้อของ ผมไม่แนะนำให้ร้านค้าทำนะครับ ไม่แนะนำให้ร้านค้าทำเติมเงินสดเข้าไปเองครับ เพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ ของธนาคารเขาทันสมัยนะ ถ้าเป็นชื่อสมมุติว่านายอนุวัฒน์เป็นเจ้าของร้านค้า แล้วนายอนุวัฒน์เนี่ยเป็นคนเติมเงินให้กับคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา มันจะเป็นชื่ออนุวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน แล้วไปเติมเงินให้กับคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา มันมีข้อสงสัย มิฉะนั้นผมไม่แนะนำถ้าให้สามี ลูก หรือคนอื่นเป็นคนเติมเงินให้ได้ไหม ผมไม่ตอบแล้วกันนะข้อนี้ให้คุณใช้ดุลพินิจเอาเองนะครับห้ามหักหัวคิวในการเติมเงินสดให้กับคุณพ่อคุณแม่เด็ดขาด หรือถ้าคุณทำธุรกรรมที่ไม่โปร่งใส คุณจะถูกดำเนินคดีนะ แล้วแอปถุงเงินเนี่ยมันสามารถไปใช้กับมือถือได้กี่เครื่องคำตอบคือสามเครื่องร้านค้าจะได้เงินจากโครงการคนละครึ่งเมื่อไหร่ เงินมันมีสองก้อน ก้อนหนึ่งเป็นของลูกค้า อีกก้อนหนึ่งเป็นของภาครัฐ เขาให้เราใช้จ่ายก็คือตั้งแต่หกโมงจนถึงห้าทุ่ม เงินลูกค้าจะโอนเข้ามาหาเราตีสอง ส่วนเงินของภาครัฐอีกครึ่งหนึ่งจะโอนให้เรา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนาะเขาก็จะเริ่มโอนเงินคนละครึ่งให้กับคนที่เป็นคนที่ใช้เป๋าตังมีคำถามค่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาตอบ ขอบคุณนะ